การรู้จักความจริงในพระวจนะของพระองค์ที่บันทึกไว้นั้นเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตและจิตวิญญาณของท่านมาก ดังนั้นคนพินาศ เพราะว่าเขาขาดความรู้นะครับที่พระเจ้าทรงบันทึกไว้ในพระวจนะ อิสยาห์50บทที่5ข้อ13เพราะฉะนั้นชนชาติของเราเห็นไหมครับชนชาติของเราคืออิสราเอล ชนชาติของเราที่มีพระเจ้าที่นมัสการพระเจ้าจึงตกเป็นเชลยเป็นทาสนะครับเพราะอะไรครับขาดความรู้ ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอไม่ใช่เพราะเขาไม่มีกำลังนะครับ การเป็นเชลยของอิสราเอลการเป็นเชลยของคริสเตียนนั้นเพราะขาดความรู้ ไม่ใช่ขาดเงิน ไม่ใช่ขาดสิ่งของไม่ใช่ขาดอุปกรณ์ขาดคนนะครับแต่เพราะถ้าเราไม่รู้จักความจริงของพระเจ้า ที่พระเจ้าบันทึกไว้นะครับในพระคัมภีร์ในเรื่องบาบิโลนนั้นเราตกเป็นเชลยนะครับในบาบิโลนได้นะครับ โฮเชยาบทที่4ข้อ6เช่นเดียวกันประชากรของเราถูกทำลายเพราะอะไรครับขาดความรู้ เพราะเจ้าเองปฏิเสธความรู้ เราก็ปฏิเสธเจ้าไม่ให้เป็นปุโรหิตของเราเพราะเจ้าลืมธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเราเราเองก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าด้วยนะครับ โฮเชยาได้พูดถึงอิสราเอลและพยากรณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับกับคริสตจักรด้วย ถูกทำลายเพราะอะไรครับ ขาดความรู้ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีอาวุธ อิสราเอลจะถูกทำลายในยุคสุดท้ายไม่ใช่เพราะเขาไม่มีกองกำลังทหารไม่มีเครื่องบินรบไม่มีนิวเคลียร์ไม่เกี่ยวนะครับเพราะขาดความรู้คือการรู้จักพระเจ้าที่แท้จริง กิจการบทที่20ข้อ27อาจารย์เปโตรบอกว่าข้าพเจ้านั้นทุ่มเทนะครับที่จะสอนเรื่องความรู้ของพระเจ้าอย่างครบถ้วน The whole counsel หมายถึงสอนทุกสิ่งที่เป็นความคิดเกี่ยวกับพระเจ้าให้กับคริสตจักรรู้ เพื่อท่านจะไม่ถูกนะครับ มารซาตานล่อลวง ความรู้ของพระเจ้านั้นคือการรู้จักพระเจ้าที่แท้จริง เรารู้เพียงบางส่วนบางสิ่งนั้นไม่พอนะครับท่านต้องรู้ความรู้ของพระเจ้าทั้งหมดที่พระเจ้าเปิดเผยในพระวจนะของพระองค์ ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์และคริสตจักรและคริสเตียนในยุคสุดท้ายที่จะถึงนะครับเขาจะถูกทำลายเพราะขาดความรู้นะครับ คือการรู้จักพระเจ้าจริงๆ เอเมนไหมครับ ดังนั้นหลายคนบอกว่าเรื่องบาบิโลนเป็นเรื่องไกลตัวนะครับไม่ต้องรู้หรอก ถ้าท่านไม่รู้ ท่านเป็นเชลยและ ถูกทำลายด้วย ผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับสำหรับยุคนี้นะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์เขียนเรื่องนี้ยาวที่สุดนะครับอย่าลืม มันยาวมันพยากรณ์รายละเอียดมากที่สุด แสดงถึงว่าพระเจ้าเตือนนะครับ พระเจ้าบอกกับเราแล้วนะครับบอกกับทั้งโลกบอกกับคริสตจักรแล้วนะครับว่า จงออกจากบาบิโลนจงระมัดระวังบาบิโลนที่กำลังเกิดขึ้น เวลานี้สิ่งที่เราเจอนั่นคือบาบิโลนนะครับ พี่น้องเห็นสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลกไหมครับ เขาเป็นสัญลักษณ์ไม้กางเขนไหม พระเยซูผู้ทรงเป็นแพทย์ไหมครับไม่ใช่นะครับ ไม้เท้านะครับพันด้วยงูนะครับ งูนั้นเขาบอกว่าเป็นเทพเจ้าของกรีกทุกเทพเจ้าของกรีกนั้นคือการต่อต้านพระเจ้าทั้งสิ้น วันนี้ท่านเชื่อองค์การอนามัยโลกหรือท่านเชื่อพระคัมภีร์ ส่วนตัวผมไม่เชื่อนะครับท่านอย่าเชื่อมนุษย์องค์กรไม่ว่าสหประชาชาติองค์กรอนามัยโลกทั้งสิ้นนะครับ เขาไม่ใช่พระเจ้าเขาไม่ใช่ความจริงเขาไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง เอเมนไหมครับ